วันนี้มันก็เช็ดหูแทมอยู่ออมก็จะให้ดูว่าขี้หูปกติเนี่ยมันจะสีอย่างนี้มันจะน้ำตาลอ่อนมีได้นิดหน่อยคือจะไม่เยอะแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าเราเปิดหูหมามาปุ๊บแล้วจะขี้หูเต็มรูหูเลยแล้วสีหรือกลิ่นเนี่ยมันผิดปกติไปเป็นสีน้ำตาลเข้มเหนียวมีกลิ่นเหม็นเป็นหนองเป็นสีดำอันเนี้ยแสดงว่า ช่องหูเนี่ยมีความผิดปกติละไม่ควรจะไปหายาอะไรมาหยอดเองควรจะพาไปให้หมอตรวจดูก่อนว่าเชื้อที่เป็นอยู่ณตอนนี้มันคือเชื้ออะไรแล้วควรใช้ยาอะไรหยอดหูเพื่อที่หมอเนี่ยจะได้จ่ายยาให้มันตรงกับสิ่งที่หมาเราเป็นอยู่มันจะได้หายมันก็เป็นไปได้หลายอย่างเช่นเชื้อยีสต์เชื้อแบคทีเรียหรือว่าไรในหู สำหรับเชื้อยีสต์กับแบคทีเรียเนี่ยหมอเขาต้องเอาขี้หูเนี่ยไปย้อมสีแล้วก็ส่องกล้องดู แล้วก็ส่วนไรในหูเนี่ยเราอาจจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะตัวเล็กๆแต่ว่าเวลาหมอเอาขี้หูไปส่องกล้องดูเนี่ยมันก็จะเห็นชัดขึ้นแล้วพวกยาหยอดหลังหรือยากินเพื่อป้องกันเห็บหมัดหลายๆยี่ห้อก็มักจะบอกว่าสามารถป้องกันไรในหูได้ด้วยซึ่งมันก็ป้องกันได้แค่ไรในหูนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่สามารถป้องกันหูอักเสบจากเชื้อยีสต์หรือแบคทีเรียได้เพราะว่าไรในหูเนี่ยมันคือปรสิตแต่ว่าเชื้อยีสต์หรือแบคทีเรียเนี่ยมันคือเชื้อโรคสุดท้ายเนี่ยถ้าเราเจอว่าขี้หูหมาเราเนี่ยผิดปกติก็ให้รีบหาหมอรักษาเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นานจนมันเรื้อรังแล้วติดเชื้อเข้าไปในหูชั้นกลางหูชั้นในเนี่ยมันจะส่งผลต่อระบบประสาทแล้วดีไม่ดีเนี่ยหมาอาจจะสูญเสียการได้ยินตลอดกาลไปเลยก็ได้ โอเคไปละบ๊ายบาย